สวัสดีครับ มาพบกับการรายงานข่าวในส่วนของการสรุปภาวะการลงทุนทั้งในตลาดสินค้าเกษตรล่วงหน้าแห่งประเทศไทยหรือว่า เอ เฟ และตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยหรือว่า เซ็ต Index ประจำเช้าวันศุกร์ที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก กับผมชัยวัฒน์เหมือนมีบรรณาธิการฝ่ายข่าวเศรษฐกิจและสังคมต่างประเทศและในประเทศสำนักข่าวสากลระหว่างประเทศ G7NEWS โดยราคายางแผ่นลงกันชั้นสามสำหรับสัญญาส่งมอบเดือนกรกฎาคมของปี สองพันสิบสี่ ปิดตลาดเย็นวันนี้ที่ระดับ แปดสิบหกบาทสามสิบสตางค์ปรับลดลง ยี่สิบ สตางค์ด้วยปริมาณการซื้อขายรวมที่เบาบางณระดับ ห้าสิบสาม คู่สัญญา โดยราคายางได้ปรับตัวลดลงแต่ว่ายังมีปัจจัยหนุนในส่วนของราคายางที่ตลาดกลางยางพาราสงขลาที่ปรับตัวสูงขึ้นทั้งยางแผ่นดิบแล้วก็ยางแผ่นรมควัน เนื่องจากปัจจัยภายนอกนั้นเอื้อต่อสภาพตลาดและก็ราคายาง โดยเฉพาะการโดยเฉพาะการเคลื่อนไหวของตลาดล่วงหน้าโตเกียวที่ยังคงปรับตัวสูงขึ้นเหนือระดับ สองร้อยแปดสิบ เยน แล้วก็สอดคล้องกับตลาดหุ้นแล้วก็ราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกที่ได้ปรับตัวสูงขึ้นรวมถึงประเด็นการอ่อนค่าของเงินเยนประกอบกับธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดเนี่ยให้คำมั่นว่าจะยังคงนโยบายการเงิน เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างต่อเนื่องหลังจากที่ได้ตัดสินใจปรับลดขนาดมาตรการผ่อนคลายเชิงปริมาณลง แต่อย่างไรก็ตามรายงานที่ว่าสต็อกยางของจีนและญี่ปุ่นเนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องชี้ให้เห็นถึงอุปสงค์ยางที่ซบเซายังคงเป็นปัจจัยกดดันราคายางได้ในระดับหนึ่ง ส่วนต่อมาก็จะเป็นการสรุปภาวะการลงทุนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย โดยดัชนีหุ้นไทย เย็นวานนี้ปิดตลาดตอนเย็นที่ระดับ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบหกจุดหกสาม จุด ลดลง สามจุดสองสาม จุด มูลค่าการซื้อขายโดยรวมเบาบางที่ระดับ สองหมื่นห้าพันแปดร้อยสิบหก ล้านบาท ดัชนีหุ้นไทยเมื่อวานนี้เคลื่อนไหวทั้งในแดนบวกแล้วก็แดนลบสลับกันไป โดยแตะจุดสูงสุดของวันที่ระดับ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบสามจุดแปดแปด จุด แล้วก็ทำจุดต่ำสุดของวันที่ระดับ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบสามจุดหกหนึ่ง จุด หลักทรัพย์ที่เปลี่ยนแปลงเพิ่มขึ้น สองร้อยหกสิบสาม หลักทรัพย์ แล้วก็เปลี่ยนแปลงลดลง สามร้อยเก้าสิบสี่ หลักทรัพย์ หลักทรัพย์ที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลง สองร้อยหนึ่ง หลักทรัพย์ ตลาดหุ้นไทยเมื่อวานนี้แกว่งกรอบแคบไซด์เวย์เนื่องจากปัจจัยการการเมืองยังคงกดดันอยู่ขณะเดียวกันบรรดากองทุนก็มีการเล่น trading กันเนื่องจากกังวลว่าสัปดาห์หน้านั้นจะมีการทำ Window Dressing ซึ่งในช่วงที่ทำกันก็จะเป็นจังหวะของการขาย โดยตลาดหุ้นไทย สำหรับตลาดหุ้นอื่นในภูมิภาคเอเชีย เมื่อวานนี้นั้นส่วนใหญ่ก็เคลื่อนไหวอยู่ในแดนบวกกันเล็กน้อยเนื่องจาก ก่อนหน้านั้นได้มีการลดขนาด คิว อี หลังจากที่เศรษฐกิจสหรัฐนั้นฟื้นตัวดีขึ้น โดยแนวโน้มการลงทุนในตลาดหุ้นไทยวันนี้นั้นตลาดยังคงมีโอกาสที่จะแกว่งแคบในกรอบไซด์เวย์ส่วนหลักทรัพย์ที่มีมูลค่าการซื้อขายสูงสุดห้าลำดับแรก เมื่อวานนี้นั้นลำดับที่หนึ่งหุ้นปตท.มูลค่าการซื้อขาย หนึ่งพันหกร้อยหกสิบห้า ล้านบาทปิดที่ระดับสองร้อยเก้าสิบ บาทเพิ่มขึ้นหนึ่งบาท ลำดับที่สองเป็นหุ้น Advance มูลค่าการซื้อขาย หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบแปด ล้านบาทปิดที่ระดับสองร้อยสิบสอง บาทลดลงห้าบาทลำดับที่สามเป็นหุ้นบริษัทจัสมินหรือว่าแจ๊สมูลค่าการซื้อขาย หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบเก้า ล้านบาทปิดที่ระดับเจ็ดบาทสามสิบสตางค์เพิ่มขึ้นสิบสตางค์ลำดับที่สี่เป็นหุ้นทรูมูลค่าการซื้อขาย หนึ่งพันสามร้อยเจ็ด ล้านบาทปิดที่ระดับแปดบาทหกสิบสตางค์เพิ่มขึ้นสิบห้าสตางค์ลำดับที่ห้าลำดับสุดท้ายเป็นหุ้น ซี พี เอฟ มูลค่าการซื้อขาย หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบหก ล้านบาทปิดที่ระดับสามสิบบาทห้าสิบสตางค์เพิ่มขึ้นหนึ่งบาทห้าสิบสตางค์สำหรับพอร์ตนักลงทุนสถาบันมีการซื้อสุทธิ สองพันสี่ร้อยห้า ล้านบาทพอร์ตบัญชีบริษัทหลักทรัพย์มีการขายสุทธิ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบสี่ ล้านบาทแล้วก็พอร์ตนักลงทุนต่างประเทศมีการขายสุทธิ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่ ล้านบาทส่วนพอร์ตนักลงทุนภายในประเทศมีการซื้อสุทธิหนึ่งร้อยยี่สิบสอง ล้านบาท ครับจากที่กล่าวไปก็เป็นการรายงานข่าวในส่วนของการสรุปภาวะการลงทุนทั้งในตลาดสินค้าเกษตรล่วงหน้าแห่งประเทศไทยหรือว่า เอเฟ และตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยหรือว่า เซ็ต Index ประจำเช้าวันศุกร์ที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก กับผมชัยวัฒน์เหมือนมีบรรณาธิการฝ่ายข่าวเศรษฐกิจและสังคมต่างประเทศและในประเทศสำนักข่าวสากลระหว่างประเทศ G7 News สวัสดีครับ
เอเฟก ศูนย์กลางการซื้อขายสัญญาล่วงหน้า Commodities แห่งแรกของไทย ซื้อขายสัญญาล่วงหน้า ข้าว ยาง มัน ใช้เป็นราคาอ้างอิงสำหรับผู้ประกอบการสินค้าเกษตร เป็นเครื่องมือในการลงทุน สะดวกมั่นใจ มาตรฐานสากล สอบถามโทร ศูนย์ สอง สอง หก สาม เก้า แปด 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 หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ เอฟ อี ที ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช เอเฟก ตลาดสินค้าเกษตรล่วงหน้าแห่งประเทศไทย รู้ราคา รู้อนาคต ลดความเสี่ยง